Drawing in a big paint. Who doesn't like to scroll through?
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนวาดรูปฉบับของหนูกันนะคะ ก็จะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลย ใครไม่ชอบคลิปนี้สามารถไปดูคลิปอื่นได้เลยนะคะ เพราะมันเป็นฉบับของหนูนั่นเอง การวาดของหนูเริ่มแรกจะเปลี่ยนกระดานเป็นกระดานแบบนี้เลย ก็จะเป็นกระดานอะไรสักอย่างนะ โดยการกดไปตรงนี้แล้วก็กดไปตรงเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงข้างล่างเลย ก็คือมันจะเป็นตรงนี้ค่ะ การวาดรูปก็จะใช้เป็นอันนี้ก่อนนั่นเอง ต่อมาการปกติหนูจะไม่ค่อยชอบร่างเท่าไหร่ค่ะ แต่ว่าถ้าแบบฝึกร่างได้แล้วจะเอามาให้เทคนิคนะคะ คือเวลาหนูเนี่ยชอบอันนี้นะคะ ก็คือจะอย่างนี้ค่ะ อันเนี้ยอาจจะเป็นเทคนิคของคนอื่นนะคะ เพราะหนูก็ไปฝึกจากคนอื่นมาแล้วบ้างอย่างนี้ ก็ปรับสีผิวเลยนะคะ ไม่ขาวมากนะคะ แล้วก็ทำบัตรให้เป็นอะไรก็ได้นะคะทุกคน สีขาวนิดนึงได้นะ อย่างนี้ อาจจะวาดไม่ค่อยสวยก็ขออภัยด้วยนะคะ ตรงนี้เสร็จแล้วก็กดตรงนี้นะคะ คือใครที่หนูที่วาดเหมือนกับใครอ่ะ คนที่มีอะไรผิดก็บอกได้เลยนะคะ อยากจะลบคลิปหรือจะอะไรให้นะคะ คือก่อนแรกอ่ะเราต้องกดตรงนี้ก่อน แล้วก็หนูจะชอบเปลี่ยนเป็นหลังนะคะ แล้วก็เริ่มกันเลย วาดแบบนี้นะคะ อันนี้จะไม่วาดหน้าตาอะไรให้ดูเลยนะคะ หนูชอบวาดผิดตลอดเลย เดี๋ยวจะ <laughs> ตลกมากเลยค่ะ แต่เดี๋ยวหนูจะไปแก้แก้โครงโครงหน้านะคะ อาจจะพูดไม่ค่อยชัดเพราะว่าติดอ่างเยอะมาก ไม่ใช่ติดอ่างหรอกเขาเรียกอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน ไม่ค่อยชอบหน้ายาวแบบนี้ค่ะ ก็จะปัดแบบนี้ อ่ะ อันนี้คือโครงหน้านะคะ ต่อมาการวาดตาค่ะ การวาดตาค่ะ เรามาดูการวาดตากันเลยนะคะ ก็จะก็จะใช้เป็นปกติแล้วหนูจะชอบใช้เป็นบัตรอันนี้ค่ะแป๊บนึงนะ เดี๋ยวหนูจะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นดินสอกราไฟต์นะคะ อ่านถูกหรือเปล่า ถ้าอ่านถ้าผิดก็ขอโทษด้วยนะคะ พอเสร็จแล้วเราก็จะเริ่มวาดกันเลยนะคะ อาจจะไม่ค่อยพูดมากเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเวลาวาดต้องมีสมาธินะคะ ก็จะวาดไปแบบนี้เลย อ่ะ ใคร ใครที่แบบดูแล้วไม่พอใจก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะคะ ว่าหนูผิดอะไรตรงไหนไหม เพราะว่าหนูก็วาดรูปไม่ค่อยสวยหรอก ก็จะชอบวาดตามภาษาของหนูไปแล้วก็ไปฝึกจาก TikTok YouTube อะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะ ต่อมาก็วาดขนตา อย่างนี้เลยนะ วาดขนตาแบบนี้เลยนะคะ ไปเรื่อยๆ โอเคค่ะ พอวาดขนตาปุ๊บเนี่ย ก็จะเป็นแบบนี้แล้วนะคะ คือปกติอะหนูเป็นคนที่เลือก layer แบบ แต่ว่าคัดลอกแบบ เออ คัด layer ไม่ออกว่าต้องอะไรอะไรก็ขอโทษด้วยนะคะ ขออภัยด้วยนะคะ เมื่อกี้อาจจะมีคนโทรมานะคะ ต่อมาก็ทำอย่างนี้เลยนะคะ วาดยังไงนะเอาอย่างนี้นะคะ แล้วก็อย่างนี้ ต่อมาการวาดดวงตาของเรานะคะ ก็จะ เป็นวงๆแบบนี้นะคะ สองข้าง อาจจะวาดไม่ค่อยสวยมากเท่าไหร่นะคะ ต่อมาแล้วก็ ทาไปเลยนะคะ จะใช้เป็นบัตรนี้บัตรเดิมตลอดเลยนะคะ ทาทาทาไปเลย ต่อมานะคะ ก็จะแยก layer แล้วก็กดการตัดออกนะคะ คือความจริงนะ เราต้องแบบ หนูควรที่จะแยกไอ้ลูกกระตาดำๆออก โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะคะ หนูจะใช้เป็นตา สีเขียวแล้วกันนะคะ ไม่เอาดีกว่า สีอะไรดี สีชมพูดีกว่า เฮ้ย ไม่เอาไม่เอา สีม่วงดีกว่า เพราะว่าปกติการวาดสีม่วงของหนูคือน้อยมากเลยนะคะ อาจจะเป็นขนตานิดนึงนะคะ ไม่เป็นไรแล้วกันนะ คือการแรกนะคะคือ แป๊บนึงนะคะ โอเค แล้วงั้นเรามาเริ่มกันเลยละกันนะ คือ อ่ะ ต้องทำสีที่เข้มที่สุดนะคะ แล้วก็เอาไอ้วงๆมา แบบนี้เลยนะคะ พอเสร็จแล้วก็ปรับสีนะคะ แล้วก็ ตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็เสร็จแล้วนะคะ ก็ต่อมาก็อย่างนี้ ใช้เบลเลอร์นะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ใช้เป็นสีดำนะคะ ทำอย่างนี้ ให้มันเป็นแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ ทำอย่างนี้นะคะ ให้มันเป็นตาอย่างนี้เลยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวไปปรับตรงนี้ให้ดูขึ้น โอเค ตอนนี้ก็แก้น้องตามันแล้วนะคะ ต่อมาแล้วก็จะทำแบบนี้นะคะ อันนี้ก็เอาไปเอาเทคนิคคนอื่นมาเหมือนกันนะคะ เพราะว่าทุกคนจริงไหมเวลาจะเริ่มวาดอะไรก่อนเราต้องไปฝึกก่อนใช่ไหมคะ ใช่ หนูก็ต้องไปฝึกจากคนอื่นเหมือนกันนะคะ กว่าหนูจะวาดได้นะคะ ก็นะแบบต้องฝึกนานเลยนะคะ คือแต่ว่าตอนนี้หนูก็ยังวาดไม่เก่งนะคะ เหมือนกันก็พยายามฝึกไปเรื่อยๆนะคะ ฝึกไปเรื่อยๆเลยนะคะ ต่อมาเราก็ทำให้มันเป็นมั่วๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วเราก็ต้องเอาสีที่อ่อนกว่านะคะ ทำไมเราผิด layer แบบนี้นะคะ อาจจะเกินเกินมานิดนึงนะคะ ให้มันเป็นแบบนี้ อุ้ยลืมไป อาจจะลบผิดวิธีหรืออะไรก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ อ่ะ อันนี้ก็คือตาของหนูนะคะ เดี๋ยวเราไปชม อี พี หน้านะคะ อี พี หน้าจะมาสอนวาดจมูกกับวาดปากนะคะ แต่ว่าคือขอโทษที่สอนแค่สองอย่างนะคะ เนื่องจากที่คลิปมันยาวแล้ว หนูไม่ชอบให้คลิปมันยาวเกินไป อย่ามันโหลดนานนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะคะ ใครอยากให้สอนอะไรอีกเดี๋ยวก็จะพยายามสอนให้ได้เลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวก่อนนะคะ บ๊ายบาย